ช่วยผมสักไข่มันมันจำเป็นที่ดีใหญ่คันไม่จำเป็นผมบ่ขายจำ
โอ้
คิดว่า
จำเป็นอีกแล้วกู
ซอยคนถูกนี่มัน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 มีแต่สิ่งเจริญก้าวหน้าครับเชื่อผมนี่
โอ้ บาทนี่กู
ได้คันที่ซอยนี่จังได๋ก็ได้คือเก่าคันเป็นที่บ่ซอยเท่านั้นครับ
มันเป็นเจ้าข่อยมานี่
คันบ่ไม่ได้ผมก็บ่ขายว่าหมอ
โอ้
คันบ่ไม่ได้ผมก็บ่ขายว่าหมอ
ไปพวกมึงวันนี้เราจะไปกาฬสินธุ์กันไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรกลับมาบ้างได้ข่าวว่าคันนี้นะบอกเลยว่าแลแล้วก็กระทบไหลรถอยู่ศูนย์เลยอ่ะเออคือแบบว่ารถใหม่กับรถคันนี้มึงไม่ได้ต่างกันเลยมันต่างกันอย่างหนึ่งคือคันนี้แม่งมาเชสที่นี่อ่ะเออเดี๋ยวเราไปดูกันโอ้ย ถึงแล้วครับทุกคนบรรยากาศดีมากดูดิ เหมือนกลางทุ่งนาไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ว่าผมมาครั้งที่สามแล้วนะครับผมครั้งแรกนี่เราซื้อฟอร์ซ่าไปเนาะตอนนั้นปียี่สิบสี่น่าจะปีที่แล้วแล้วก็ซื้อ เอส พัน ปะทูไปคันหนึ่งปียี่สิบสามนะครับวันนี้มาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านไหมเพราะว่าผมไม่กลับมือเปล่าแน่นอนเดี๋ยวมาดูพี่เขากำลังเอารถออกมาให้ดู
เท่าไหร่
แค่นั้นแหละพี่ผมโอนให้เลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ว่าก่อน ผมไม่เห็นผมโอ้
<coughs> มันมีอยู่นะ อันไปซื้อรถลูกค้าขอเพิ่มไหมกูเพิ่งเคยเจอเนี่ยตั้งแต่กูซื้อมาปกตินี่ไปถึงพ่อค้านี่กดราคาดิ
เอาเอาคนมาไม่ได้กับพวกกล้าขอ
เออกด
ขายหลายคันผมไม่กล้า
กดราคาดิไม่ไม่ได้นะพี่ตรงนี้มีรอยหินดีดแมนอีดีวะ
งานเมาไป
เอาอีดีนี่
เมาไป
เอาตรงนี้รอยหินดีดไม่ได้นี่พี่รถไม่พันโลมีหินดีดใช่ไหมล่ะเฮ้ยรอยโคลนพี่ผมต้องไปเคลียร์ริ่งนู่นนี่นั่นอีกเออ
อายุครับมันเจอรถแต่ว่าเดี๋ยวผมมีตำหนินะครับ
นี่เห็นแล้วล่ะ
คันนี้พอพอแพงครับคันนี้ล้อม้าเสียดครับล้อม้าเสียดได้อันนี้
มา มา มาขอผมแบบนี้ล่ะโอ้ผมตายขนาดซื้อแน่ขายเลย
ตายไปยังครับล้อเดิมครับ
อืม
อันนี้ล้อแสนเจ็ดครับนี่โทษถามเลยครับตอนนี้ครับ
ล้อแสนเจ็ด
แมนครับ
ไอ
ซื้อเจียวโน่นได้สามคันครับเงินสดอ่ะ
เนาะ โอ้ กำไรก็นี่แหละจีอโน่นี่แหละพี่
ครับว่าผมก็ได้ช่วยช่วยช่วยผมสักไข่มันมันจำเป็นที่ดีใหญ่คันไม่จำเป็นผมก็ขายจำ
โอ้
คิดว่า
จำเป็นอีกแล้วกู
ผมไม่แกงมาตลาดเผาครับมันแล้วมาแตงอีกไอ้
เนาะ
เบิร์ดพอหน่อยครับ
บัดบ่แกไปส่งขอนแก่นได้ให้เขามาเอา
เพราะไอ้ผู้บอกกันนี้ไปแก
<coughs> บอกเกี่ยวกับว่าไปก็ให้คอยมากคือเก่า
ช่วยด้วยครับไอ้ช่วยคนถูกนี่มัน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 มีแต่สิ่งเจริญก้าวหน้าครับเชื่อผมนี่
บาทนี่กู
ได้มันได้กำไรหลายความมีดีขนาดซื้อไปนี่
มันต้องได้อยู่แล้วพี่ไม่ได้ก็มันไม่ได้มันก็อู้พี่ก็ว่าไปมันไม่ได้พี่
ลองมือนะครับผม บอก
<laughs> ได้คือเก่าได้คือเก่าไอ้ผมต้องทุก
คันคันที่ซอยนี่จังได๋ก็ได้คือเก่าคันเป็นที่บ่ซอยเท่านั้นครับ
โอ้พี่มันก็ช่วยได้นิดหน่อยค่าน้ำมูกน้ำมันผมก็เติมมาเนาะพี่เนาะ
ไอ้ก็ไม่เห็นไอ้ว่าเออใครใครขอจังเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเบิ่งรถตัวแทนก่อนไหนว่า
เออก็ขอมาดูรถก่อนผมให้ให้เพิ่มได้นิดหน่อยก็หลักพันแหละโจโคมซะ
เดี๋ยว รถน่ะ ช่วยผมซะครับ
เลขกลมๆสวยเหรอแสน
มันต้องได้หาเศษเพิ่มบักหลายที่ครับไปนี่จึงสิไปหายืมเศษ ตังค์ให้บอกไอ้ช่วยซะครับอยู่ไหม
เอกสารก็ค่อยแล่นเองเว้ย
โอ้ยอันนี้เรียนอีกผมก็เลี้ยงช่วยคือกันนั่นแหละ
ค่อยละเมอย เนาะจบผมนั่นแหละ
เอาให้ผมมาให้ครับไปผมไม่เคยขอไอ้เลยรถซีหาคัน
เอากะจังขั้นหนาก็ได้
เอาคันนี้แหละครับสองคันนี่มันเหมาสองเลยไอ้เอา
เจ็บปวดอีหลีว่ะเจ้านี่
ผมยังเจ็บปวดครับนี่ไอ้ผมมีน่าจำเป็นต้องใส่เงินครับไอ้อีดี
มันเป็นเจ้าข่อยมากๆนี่
คันไม่ได้ผมก็บ่ขายว่าหมอ
มาครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ตัวนะครับผมเป็น เอส พัน ดับเบิล อาร์ นะครับผมตัวนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะก็คือผมบอกเลยว่ากระทบศูนย์เลยเพราะรถผมนี่ใหม่กิฟแล้วไม่พอที่ศูนย์ไม่มีแน่นอนเพราะรถเราแต่งเต็มนะครับผมมาดูกันคันนี้จะได้มาพร้อมกับล้อมาเชสนะครับผมนี่เจ็ดก้านนะครับผมฟอร์ดอิตาลีเจ็ดก้านและสุดท้ายนี้นะครับผมจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนตอนนี้เรารับทุกรุ่นเน้นรถสภาพดีนะครับมีแบบไหนทักเข้ามาได้ผมให้ราคาสูงสูงไม่สูงก็พี่เขาขาย เอส พันปียี่สิบห้าให้ผมได้อะเออเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทรศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สาม เจ็ด หกเบอร์โทรร้านศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืม เอส พัน ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเร้าใจนะได้ของแต่งอ่ะซึ่งถ้าพี่เอาไปแต่งเองต้องมี ห้าแสนอย่าลืมห้าแสนเลยนะพี่ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ